สวัสดีครับผมชื่อเจมส์เรนไฟเยอร์นะก็ ตกมาก็ตายเลย ก็อยู่ในเกม เกมบ้าๆนะบอคอขาด ขี้จะไหล โอ้ มันจะฆ่าผม มา แล้วผมจะทำให้ดูว่าคนเก่งเป็นยังไง <laughs> นี่ น่าเกลียดชะมัดเลย ตอนนี้ผมก็อยู่กับ เด็กพีนะฮะ เฮ้ยผมทำไมกระโดดมาคิดวะ ต้องเตรียมกดครับ จัดไป แหมศพเรานี่นอนพังภาพเลย ตีมึงจะไปโดนหาพองทะเล วันนี้ผมเป็นนักร้องฮะ อิสระ เป็นนักร้องนั่นนี่ โอ้ เอ้ยผมลืมบอกพาร์ท เดี๋ยวผมขอออกก่อน ตอนนี้มันไม่สนุกเลยอะ ต้องหาด้านที่มันสนุกก็ ไหนวะ น้องช่วยกันหาหน่อยนะฮะ ไหนวะ อยากเห็นไหม ว่า ทางนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมเข้าไปนี่บรรลัยแน่นอนเชื่อผมได้ จะไป อย่าลืมกด subscribe เอ้ยเดี๋ยวบอกถ่ายคลิปดีกว่า จะไปอย่าให้เสีย เป็นยา ยาสิเพนยา บลูลา บ้าปะเนี่ย นี่ Let's get เอา เหลือง เขียว ผมนับถอยหลังนะเหลืองเขียว แล้วก็ฟ้า แดง บันไล ทำไมขึ้นไม่ได้เบอร์ ลองเข้ามาดิ มันเข้าไม่ได้หรอคนเต็มชัดเลย น่าจะคนเต็มนะ เล่นอะไรดีนะฮะ ก็คอมเมนต์มาข้างล่างครับผมจะได้ หาเกมมันๆให้โหลด เอ้ยให้เล่น เอาโปเกมอนดีไหม หรือแมว ไอ้ตรงนี้หาว่ามันเสียเวลา เฮ้ย PPAP เช็ดบ้าผมไม่เคยฟังเพลงนี้มานานละ เดี๋ยวจะมาเล่น PPA ตูดกันนะฮะ มันจะเป็นการเต้น ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโหลดนานหรือไม่ เฮ้ย ได้เฉย ก็ ขออภัยด้วยนะก็ เดี๋ยวมันกำอะไรกันวะ อ๋อแมปยังไม่โหลด เดี๋ยวดูผมก่อน มาแล้ว มันคืออะไรวะ อ๋อเป็นด้าน โอ้ เฮ้ยทำไมผมตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊บ้า เดี๋ยวตายห่ากันหมด นี่ดูผมจะ ทำไมมันยืนอย่างนั้นวะ เฮ้ย มันเลื่อนอ่ะ เฮ้ย เอาของจริงนะ หรือเปล่าวะ นี่ไงมันก็ตรงนี้แล้วเลื่อนนี่กูตบเลย เพราะว่ามัน no โอ้โห ด่านยากสุดๆ เป็นด่านที่กวนมาก
นี้สนุกและเข้มข้นมากอย่างแน่นอนนะครับหนึ่งในนี้จะถูกกระชากหน้ากากออกและคนไทยทั้งประเทศจะได้รู้ว่าเขาคือใคร ช่วงหน้านะครับกลับมาพบกับการร้องเพลงของหน้ากาก
นี่มันเลเซอร์นี่
ห้ามพลาดนะครับนี่คือรายการ
เลเซอร์จับตูด เสียงมันจะจับตูดผม มันจะจับตูดผม จนเข้า เฮีย แม่งเล่นตั้งนาน มึงรู้ไหมกูเล่นทักเท่าไหร่ PPAP กูทำอะไรให้มึงผิดนักหนา เฮ้ย ของครับของครับ ผมตายได้ยังไง ผมตาย7 ครั้งแล้วน้องๆดู มันยากแค่ไหน ทำไมผมข้ามไม่ได้ ผมว่ามันต้องเกิดบั๊กอะไรแน่นอน เพราะว่าผมไม่สามารถเข้ามาตรงนี้ได้ เพราะไม่มี ไม่ใช่เพนไม่ แทบจะร้องไห้ อุ้ย อุ้ย อู้เฉียดโอ้ อู้เสียวดอกโว้ย เมื่อกี้ทำให้เชียวเห็นไหม ผมยังไม่โดน แค่เฉียดไปก็ไม่ได้นะฮะ เพราะมันต่อยสักเดียวมันต่อยสักเดียว โอ้ ขี้ทำไร ไม่
เคยถามตัวเองนะถ้ามีโอกาสเริ่มชีวิตใหม่เราจะใช้ยังไง ฉันจะเก็บภาพความทรงจำเหล่านี้เอาไว้ไม่ให้มันเป็นแค่ความฝัน
ผมเซียนก็เจ็บโอ้โหนายเป็นแน่ ต้องจอดต้องจอด ผมจะไม่ทิ้งลูกทิ้งเมียครับสัญญาต่อหน้าพระเจ้า อ๋อ ผ่านได้สักที ขี้จะไหล
อืม อืมอืม
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ร่วงมดขึ้น แล้วก็ถูบ้าน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนี่ถูบ้าน
โอ้โห ปล่อยให้ไหล ไป อุ้ยเซียนเว้ยเซียนเว้ย ตอนนี้เซียนโปกาห้า ห้าโปกาเซียน ถ้ากูไม่เซียน กูไม่ใช่เกม กูไม่ใช่เด็กนะฮะ โอ้ แล้วตกมันคือเลเซอร์ จับตูดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือกูจะขึ้นยังไง เจ๊ นี่มันอะไร
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
10 ปีแห่งการแบ่งปันกว่า 610 โรงเรียน กับทุนช่วยเหลือกว่า 149 ล้านบาท 10 ปีที่คุณมีส่วนร่วมมอบทุนกับเรา เพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการทำความดี กับ 89 โรงเรียนในปีที่ 10 นี้ เทพผดุงพรมะพร้าว
เสียวดาก เสียวดาก มา ผมไม่เล่นเซียน
โอ้โหอเล็กเย็นเลยเนี่ย
ผมดูแลตัวเอง แบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้น คุณประโยชน์จากเห็ดสายพันธุ์ญี่ปุ่น ผ่านกระบวนการเฉพาะของแบรนด์
มันคืออะไร
ดื่มแบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้นทุกวัน
มันไม่รู้
ฮัลโหลทำไรอ่ะฉันจะไปเปิดร้านเทศกาลพอดีน่ะเฮ้ยผมยาวใส่แล้วสวยอ่ะ ผมฉันสั้นไปหน่อย ก็ไว้ผมยาวสิ ลองละ แต่ยิ่งไว้ยาวปลายก็ยิ่งดูบางลง ต้องตัดตลอดเลย ใช้นี่สิ ซันซิลพร้อมไบโอติน ช่วยบำรุงผมยาว ดูสุขภาพดี ผมยาวสวยแล้วนี่ ใช่ งั้นคราวหน้าไว้ยาวขนาดนี้กัน
No อะไรก็มาพี่วันนี้นี่วะ ช่างแม่งแล้วกัน ขี้เกียจ ดู มันจะยากแรงนะ สติจะจบคลิปอยู่แล้ว จะไปทำการคุยจะไปทำการคุย ขี้แทบไหล เวลาเดินเร็วมากตอนนี้2 ทุ่ม 2 12ทำไมเนี่ย PPAP มึงจับอะไรเนี่ย ที่จริง PPAP มันต้องจับไข่นี่หว่า เอ้ยไม่ใช่ โอ้ ขี้จะไป เฮ้ย อย่าไปมันจะหาย ด่านยากว่ะ โอ้ยแม่ง แม่งเด้งเลย ตอนนี้กับผมก็ได้ทำการ กระโดดดึงๆถึงสักที แหมนี่มันโคตรยาก อยู่ยาก โอ้ยเฉียด มันเพิ่ง เด็กตกไปแล้วครับคนหนึ่ง ผมก็มึงจะตก ก็สำหรับคลิปนี้นะขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ